สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบเจอกันนะครับผมมีเนื้อแดดเดียวกับน้ำพริกกุ้งเสียบมาชมกินข้าวด้วยกันนะครับผมข้าวของเราวันนี้นะฮะเป็นข้าวก่ำนะครับผมกินกับเนื้อทอดหรือว่าเนื้อแดดเดียวนี่คือเข้ากันมากนะครับผม
สุดยอดสุดยอด
มาเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันเลยนะฮะวันนี้เอามาเยอะเลยนะคุณผู้ชม น้ำพริกกุ้งเสียบ
ทำไมมันทำจากกุ้งเหรออันเนี้ย ไม่เคยได้ยินชื่อไม่กุ้งเสียบ
กินร้อนๆ ไปทำงานนะคุณผู้ชมข้าวร้อนๆ ตอนเช้าๆนะ มันจะไม่เปลืองเมนูเนี้ย เพราะว่า เนื้อมัน เหนียวนิดนึง
เนี่ยเรียนรสชาติดิ ทั้งแผ่นไปเลย
วันนี้ซื้อแอปใหม่มาแล้วแอปเก่ามันผุ
ขาวจั๊วะแล้วแอม ชอบมากเลยอ่ะเพราะเนื้อที่เขามักไอ้มักนะหมักไอ้เม็ดผักชีอ่ะมันหอมอ่ะ
แต่มันไม่เปลืองอ่ะเป็นเมนูที่ไม่เปลือง ชิ้นสองชิ้นนะก็ อิ่มข้าวเช้านะครับผม
ข้าว กับข้าวสักปั้นเนาะ ดีแล้วมัน ฟันข้างหน้าผมไม่ค่อยดีแต่ฟันกรามยังดีอยู่ เคี้ยวได้อยู่ ต้องค่อยๆเคี้ยวนะเมนูเนี้ย เคี้ยวเร็วปวดกรามอ่ะ
ถ้าอยู่ใกล้ชายแดนนะผู้ชม ทำใจ เป็น ชุดเป็นชุดส่งให้ทหาร
เมนูเติมพลังเร็วมากเนี่ยชั้นดีเลย ของแห้ง
หนึ่งมันเก็บได้นาน มันไม่เปลืองเป็นกับข้าวที่ไม่เปลือง
อันนี้เนื้อวัวของจริง ไม่ค่อยมีมันเลย
ฟันครบก็โอเคฟันไม่ครบมันก็แย่หน่อย
โอ้ยฟันไม่ครบก็เคี้ยวเร็วอยู่ <laughs> แต่นี่มันจะแข็งนิดนึง เนื้อวัว
ไม่ได้ฉีกไปทางเนื้อดิถ้ากัดขวางมันก็นี่ดิ ฉีกไปทางเดียวกันกับเนื้อ
ตรงนี้ตัดง่ายกว่า มันครึ้มไหมอากาศมันเนี่ย มืดมาก
มาเข้ากับกุ้งเสียบนะเนี่ยเนื้อ
คิดถึงไอ้ขนมมันนั่นอะที่มันคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่เป็นรูปปลา
ลูกน้อง
มันกินไหมอ่ะ น่าจะชอบนะเนื้อ
ข้าวเปล่ามันยังกินเลยคุณผู้ชม เนื้อใครจะไม่ชอบ คนก็แปลกถาม มันไม่ได้เป็น หมาเรานะ มันหมาคนอื่น แล้วมันอยู่กับผมผมก็ อาศัยเอาข้าวมากินตอนเย็นก็ตอนเช้า
มาเฝ้าบ้านให้ด้วยนะ นอนอยู่ตีนบันไดบ้านเลย
มันก็กินหมดอะไรมันก็กินหมดข้าวเปล่ามันก็กิน มันไม่เลือกกินเลย มันไม่กลับบ้านมันเลยอ่ะ มันมาอยู่นี่เลย
นอนนี่
แต่ทีแรกมันไม่ให้ผมจับ ตอนนี้คือตามต้อยๆเลย มันอีกปั้น ข้าหมดแอบเลยอ่ะ
มาตัวเดียววะเนี่ย
ตัวนั้นมันยังกลับบ้านตัวใหญ่อ่ะ เวลามันบางครั้งมันมาปุ๊บมันกินที่นี่ปุ๊บมันก็ไปกินที่บ้านมาอีก อ้าวปุ๊บมาปั๊บเลย
<laughs>
แบ่ง มาหนูมานี่ มาเนี่ยเข้ามา
เฮ้ยปั้น
เนื้อนี่เขาจะไม่เปลืองกับข้าวไม่เปลืองนี่แหละ
กินได้หลายมื้อนะ
ไปทำงานมาก่อนนะคุณผู้ชม แค่เนี้ยนี่ข้าวเช้า ข้าวเหนียว
ปั้นหนึ่ง
5 บาทแค่นั้นแหละอิ่มแล้วไปทำงานตอนผมอยู่กรุงเทพ และเวลาเร่งรีบด้วยกินอยู่บนรถด้วย
มันอยู่ท้องนี่นะ
เอามาก่อน คลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาคุณไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็จะไปชมนะมากินข้าวกับเนื้อทอดด้วยกันนะครับผมเนื้อทอดแดดเดียวนะครับ วันนี้แสงอาจจะมืดมัวนะครับเพราะว่าพายุมันมาเนาะมันก็ไม่มีแสงเลยอาจจะมืดครึ้ม หน่อยนะครับผมเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ